ไปดูว่าใบอิหยังครับนี่มันจะเป็นใบตั๊กแตนไปเกาะอยู่ครับผม มาครับ
ข้าวหมูตุ๋น
ข้าวหมูตุ๋น
บ่ข้าวหมูตุ๋น
กินมากเลยนะครับ สมบูรณ์แบบ ว้าวสาบสวยมาก เป็นหม้อตุ๋นหมูครับ
ใช่ซี่โครงหมูตุ๋น
ครับทั้งหมูทั้งไก่เลยครับผม
วันนี้รวมให้เลย
เลย สวยเป๊ะพอดีเลยนะ นี่หมูสดด้วย มาครั้งหนึ่งนะครับมันหมดครับ
ใช่แล้ว
<laughs> ต้องรีบมากครับใครอยาก
มาบ่ทัน
ว้าวโอ้ไส้ด้วยครับผม มะนาวสดๆครับ อะไรครับ
น้ำตาล
น้ำตาล
จ้ะ
คั่วก่อนครับ
น้ำตาลทรายแดง
อืม
มันจะได้หอม
นี่ครับ ส้มตำ กับยำนะครับยำถ้าบ่เห็นน้ำตาลเป็นเคี่ยวกันก็ว่าอร่อยเลยครับผม
ใช่
ปลาหอม
เจาะนมให้
บางเจ้าเขาจะเอาสติ๊กเกอร์ออกอาจารย์คนเลียนแบบ
เดี๋ยวนี้ก็เลียนแบบแล้วนะ ก็ต้องซื้อสูตรกันลากเอาเลย
ครับ พริกเผาจังสีนมจังสีครับผม
อุตส่าห์ลอกออกแล้ว
ครับ ขึ้นอยู่กับรสมือเหมือนเดิมนะครับผม หอมมาก น้ำลายไหลจะรอชิมนะครับ แนะนำพิกัดกันครับ ตรงข้ามธนาคารออมสินนะครับผมเยื้องๆ เจอเลย เดี๋ยวต้มยำเจ๊จิ๋ว กับพี่เปียกนะครับ
วันนี้เกี๊ยวหมด
โอ้ย น่ากินมากเลยครับ หมูตุ๋นหมูสด ไก่ตุ๋น เครื่องในครับ ดูทีเด็ดวันนี้ผักข้างทางจะเป็นยังไงสวัสดีครับผม ไปดูว่าใบยังครับนี่ เหมือนใบสาบเสือหรือว่าใบฝรั่งเอามาใส่แผลด้วยครับ มันจะเป็นใบตั๊กแตนไปเกาะอยู่ครับผม บ้านผมเอิ้นใบอีชิวจ้ะ เดี๋ยวขอแบบ ชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยก่อนครับ โอ้โหหมูตุ๋นครับ สุด แล้วก็มีลูกชิ้นปลาด้วย นี่หมูสดๆ โอ้โห สุดยอดครับ ว้าว เปรี้ยวหอมแซ่บมากเลยเดี๋ยวได้ทั่วงอกเด้อว้าวละ แล้วทีเด็ด ย่างครับผมเนี่ย ข้าวมันไก่ข้าวหมูตุ๋นมีครบนะครับผม <laughs> ใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยวขอปรุงแบบแซ่บๆก่อนครับผม รสชาติแบบแซ่บแล้วแต่ว่ามาเพิ่มเลยครับผม เราแบบ คูณ10แรงขึ้นมาอีก หมดของเพิ่น เนี่ยที่เด็ดต้มยำต้องใส่น้ำปลา กินนี่นะครับผมบอกเลยกินอื่นบ่แซ่บเลยครับ พร้อมจะลุยกันนานแล้ว ต้องแดงเดือดแบบนี้ถึงจะสุด โอ้ลืมเบิ่งอันนี้ครับผม ตับ แล้วก็ ไส้ นี่มันเอา ใส่มาจิ้มแจ่วเลยตอนนี้ แซ่บมากเปื่อยๆแบบ โอ้โหว้าวดีครับผม มาทีเด็ด คอมเมนต์มาเลยผมกินได้บ่ใบอันนี้ แล้วผมเขาจะกินผู้เดียวครั้งแรก ไม่ลองไม่รู้ครับผมนี่ เรื่องเขาว่ามาครับแจกเห็ดไปวัด ตื่นสอบไปเบิ่งหลวงพ่อว่ามันกินได้บ่ได้เลย สุดครับผม อยากให้มีรสชาติเข้าไปอีกหน่อย มาครับ เบิร์ดไปงาน หิว สดน้ำตามครับผม จำได้อยู่เลยครับผมเห็นห้อยตั๊กแตนกินอยู่ แซ่บมากเลยครับ เดี๋ยวนะ <laughs> หิวแห้งดีว่าใบอันนี้ไหม แต่ไม่ค่อยกินครับตั๊กแตนมันกินใบอัน หิว ต้นนี้มันจะมาเกาะซื่อๆครับผม มันจะกินเป็นพวกใบหญ้าใบอิหยัง คือหญ้าให้งัวกินนี่ครับมันอยู่ แต่อันนี้มันเกาะผสมพันธุ์กันซื่อๆยามฝนตก ตั๊กแตนก็บ่กินเลยนี่ แต่ก็มักไต่ตั๊กแตนครับแต่หน่อย มาอีกคำครับ อ๋อแซ่บดีครับผมก๋วยเตี๋ยว เจ๊จิ๋วนะครับผม สุดยอดมาลองหมูตุ๋น หมูตุ๋นแห้งหอม ข้าวหมูตุ๋นหนาโดนที่สุดเลยครับหมูตุ๋นหอมมันเนี่ย มันสิเข้มข้นพอดีเลยนะครับผมเนี่ยดูจากกระดูกเลย
เก็บเงินนะจ้า
<coughs> แซ่บกว่าพะโล้อีก ครับส่วนแบบ ซี่โครงพร้อม จะหมากไม้มหาศาล เจ็บรุนแรง กุ้งแห้งกับตัวใหญ่เลยครับ <coughs> สะดุดรักอยู่ครับผมสะดุดล้มอยู่ เขาคอ บนนี้ก็คือยังใบซีโซะครับ ใบงาเกาหลี ญี่ปุ่นเอิ้นชิโชะ ถ้าเห็นลงคลิปก็แสดงว่าเบื่อแล้วครับผมนี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากเอาอยู่ครับผมรสจัดจ้านแบบ เส้นใหญ่ๆดุบๆสัมผัสโคตรดี เส้นแบบนี้ จีดปลาด้วย ก็ยังไม่เคยมากินพลาดครับ สุดๆอันเนี้ย แซ่บดี ดีของแท้ ทั้งน่องเลย ใหญ่ขนาดไหนครับ กินฮอดตอนแลง ว้าวมาก เส้นใหญ่ต้มยำแซ่บเลยครับเนี่ยสุดยอดเลย เส้นหมูที่เป็นแบบ ลวกไว้ครับน่าจะหมักจักหน่อยหอม หอมเครื่องจักหน่อย แซ่บดีครับ ยังเหลืออยู่ <coughs> ใบอีคิววันผมเบิ่ง แล้วเห็นกับไอรัดแล้ว อยู่แห้ง ขนาดนิดหน่อยเดียวเดียวครับผมลองเบิ่ง หมูตุ๋น หอมครับผม ซี่โครงความ นี่จะติดแบบผังผืดแบบเปื่อยๆก็ยังมันนะครับคือเอ็น น่องไก่ ตามสูตร ไก่เลยแต่มาคนมาสั่งของมันไก่เยอะเลยครับผม ไก่ทุกยศ นี่การแซ่บตรงแบบนี้สดน้ำไปด้วย ตรงนี้ก็ถิ่มไหมครับมัน กระดูกอ่อน แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ ไปครับผม เรียกกระดูกไง ครับมาก เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บแต่เบิ่งพริกเผาเขาเจ้าครับผมพริกเผาเจ้าใส่ยี่ห้อได้นั่นน่ะแซ่บมากเลย แนะนำมากินตามร้านดีกว่าครับ เฮ็ดเองเรียกสู่ได้ร้านไปครับ สุดยอดมาก เจลิเชียสสวัสดีครับ